สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาอยู่กับผมนะครับเอิร์ธจากช่อง LateSleeper นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาบอก trick หรือว่าแนะนำการเล่นเกมอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่ามีเรื่องที่สำคัญกว่านั้นครับทุกคน เรื่องสำคัญที่ว่านั้นก็คือการอัปเดต patch ใหม่ครับเมื่อวานวันที่ ห้า สิงหาคมตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับ อัปเดตไป สอง ชั่วโมง วันนี้ก็เลยตั้งใจว่า อยากจะมาแปลและอธิบายให้เพื่อนๆได้รู้ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ก็จะพยายามจะแปลให้เข้าใจและถูกต้องทุกข้อนะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนไม่เสียเวลากันนะครับ หลักๆเนี่ย ตัวเกมเขาบอกว่าจะมีการแก้ไขมีการปรับปรุงประมาณ สาม หัวข้อใหญ่ๆนะครับ ข้อแรกก็คือ Gameplay Change นะครับ เป็นพวกเพิ่มหรือลด สิ่งต่างๆภายในเกมนะครับผม อย่างที่สองก็คือ Quality of Life น่าจะเข้าข่ายประมาณว่า สำหรับคุณภาพคอมหรือคุณภาพในชีวิตคุณอะไรอย่างนี้ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ และอย่างสุดท้ายคือ Bug Fixes ครับ ตัวนี้คือแก้บั๊กทั้งหลายแหล่นะครับ ที่มีคนแจ้งเข้ามาอะไรอย่างนี้กันเนาะ ก็มาลุ้นดูนะครับว่ามีบั๊กที่เราเจอบ้างไหม เราจะได้ไม่ต้องเจอเหมือนมันอีกนะ อ่า มาเริ่มเป็นที่ข้อแรกเลยนะครับผม Gameplay Change มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ Saga Mode นะครับ เป็นโหมดตำนานนะครับ โหมดนี้ เปลี่ยนทุกแบบเลย ไม่ว่าจะเป็น Solo Multiplayer แบบ สองสาม คน หรือ Multiplayer แบบที่นอกจาก สองสาม คนนั่นเองนะครับ อ่ะมาเริ่มที่ Solo เขาบอกว่า จะลดเลือดและเกราะ ของ Helsing นะครับ ไปนิดๆหน่อยๆนะครับ และสำหรับ สองสาม คนจะลดเลือด เกราะและพลังโจมตีนะครับ ของพวก Creature น่าจะเป็นพวก Monster ต่างๆนะครับ ลดไปนิดนึงเช่นกัน และอันสุดท้ายคือโหมดตำนานที่เป็นกลุ่ม Multiplayer หลายๆคนเลยนะครับ อันนี้ลดเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าน่าจะเล่นกันยากใช่ไหม เป็นแบบกลุ่มเนาะ ก็จะลดเลือดลดเกราะของ Helsing นิดนึงนะครับ ลดเลือด ลดเกราะ ลดการโจมตี พลังโจมตีของโยตุนไปนิดนึงเช่นกัน และอย่างสุดท้ายสำหรับโหมดนี้ ลดความถี่ในการเกิดของ Helsing ตอนกลางคืนให้ครับ อืม ก็จะทำให้การบ้านง่ายยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่ บอกว่ายากจังเลยอะไรเงี้ย น่าจะโอเคขึ้นแล้วครับ ถัดมาโหมด Survival นะครับ โหมดเอาชีวิตรอด โหมดนี้ จริงๆแล้วเนี่ย มันจะปลดได้เมื่อผู้เล่นเลเวลสามนะครับ แต่เขาปรับให้เหลือผู้เล่นเลเวลสองก็เข้ามาเล่นโหมดนี้ได้แล้วนะ และยังอยู่กันที่โหมดเอาชีวิตรอดนะครับ แต่แก้ไขในส่วนของรางวัล เอ็กซ์ พี นะครับ ก็คือรางวัลค่าประสบการณ์ เขาบอกว่าระบบเนี่ยให้รางวัลกับ ผู้เล่นเป็นค่าประสบการณ์เยอะพอพอสมควรเลยนะครับ หลังหลังจากแค่ที่ผู้เล่นออกจากโหมด Survival เท่านั้นเองนะครับ อ่าถ้าเป็นภาษาไทยน่าจะ เขาเรียกโหมดช่องโลกครับ ที่แบบไปจอยคนอื่นอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็เลยแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ ถัดมาครับหัวข้อถัดมาคือโหมดค่าความคงทนของอาวุธ เขาจะแก้ทุกอันเลยนะ ทั้ง ดาบ ขวาน แล้วก็ค้อนนะครับ สามอย่างเนี่ยเขาบอกว่าจะเพิ่มค่าความคงทนสำหรับอาวุธธรรมดา อาวุธพิเศษ แล้วก็อาวุธระดับหายากนะครับ ประมาณนึงเลยนะครับ ส่วนอาวุธตำนาน epic เนี่ย จะเพิ่มให้นิดนึงครับ ก็ทำให้อาวุธแตก ยากขึ้นนะครับ พังยากขึ้น และในส่วนของธนู เขาบอกว่าเพิ่มให้จำนวนหนึ่ง ของทุกความหายากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธรรมดาพิเศษหรือว่าตำนานทุกระดับประทับใจครับผม ถัดมาในส่วนของการซ่อมอาวุธ จะลดจำนวนการใช้ดวงวิญญาณสำหรับซ่อมไปนิดนึงนะครับ ก็ดีครับ เพราะว่าซ่อมแพงมาก ข้อนี้เห็นด้วย ถัดมาการ drop ของจากตัว Helsing นะครับ เขาบอกว่าจะ drop ดวงวิญญาณ ก็คือเวลาตีมอนแล้ว ดวงวิญญาณจะตกเพิ่มมากขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับมากขึ้นจำนวนหนึ่ง ระหว่างตีตอนคืนนะครับผม ข้อต่อไป ข้อนี้คือเวลาไปเก็บเกี่ยววัตถุดิบต่างๆนะครับ เขาจะเพิ่ม จำนวนวัตถุดิบให้ นิดนึงนะครับสำหรับการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่เป็นพวกพืชนะครับ อย่างเช่นน้ำมันเห็ดที่เอามาทำพวกน้ำยา potion ทั้งหลายนะครับผม ข้อถัดไป <coughs> เพิ่มเยอะเหมือนกันเนี่ย กี่ข้อเป็นสิบข้อแล้วปะ ข้อนี้เพิ่มอีกแล้ว เพิ่มอัตราการรักษานะครับ การเพิ่มเลือดจาก หนึ่งร้อย เป็นครั้งละ หนึ่งร้อยห้าสิบ สูงสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อย เอช พี เลยนะครับ โอ้โห ใจป้ำสุดๆ ฟาร์มของง่ายเลยทีนี้ ไม่ต้องกลัวเลือดหมดนะครับ ถัดมาเกี่ยวกับบอสครับทุกคน บอสตัวนี้เป็นบอสธาตุมืดนะครับ <laughs> ธาตุมืดนะ บอสตัวนี้เป็นมอส บอสตัวนี้เป็นบอสธาตุมืดครับทุกคน เขาบอกว่าจะ เพิ่มอัตราการทำ damage ต่อเนื่องจาก หนึ่ง วิเป็น หนึ่งจุดสองห้า วินาทีนะครับสำหรับ skill Dark Pulse เข้าใจว่าน่าจะเป็น skill วงกลมสามวงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับคิดแต่คิดว่าใช่นะที่มันเข้าไปในวงแล้วจะโดนตึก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 ตลอดเลยทุกวิ เพิ่มให้เป็น หนึ่งจุดสองห้า นะครับ จะได้กระตุกน้อยลง สุดท้ายครับผม เกี่ยวกับอาชีพนะครับ มีอยู่ สอง อาชีพที่ถูกปรับนะครับ อาชีพแรกก็คือ Ranger นะครับ Ranger นี้จะเพิ่ม damage ขั้นพื้นฐานสำหรับ skill อ่านว่าอะไรเนี่ย Earl Step Ability นะครับ จากสามจาก สองร้อย เป็น สามร้อย เลย ส่วน Guardian ก็เพิ่ม damage เพิ่มความค่าความโจมตีไปเหมือนกันนะครับสำหรับสกิล Laws of Attraction นะครับ จาก สามร้อย เป็น สี่ร้อย โอ้โห ใครเล่น สองอาชีพนี้เป็นหลักนี่ ฟิน โอเค แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเพิ่มลดอัตรานู่นอัตรานี่นะครับ มาอยู่กันต่อที่ Quality of Life นะครับ Quality of Life น่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกไปน่าจะเกี่ยวกับชีวิตคุณภาพชีวิตของเรานะครับอ่าแล้วก็คุณภาพชีวิตของคอมด้วย <laughs> เขาบอกว่าสำหรับ พี ซี Player นะครับ ผู้เล่นที่เล่นบนคอมจะตั้งค่าเริ่มต้นให้ของ frame rate เนี่ยจะ limit อยู่ที่แค่ หกสิบ ไม่ใช่ว่าไม่จำกัดนะครับผม และเช่นกันนะครับ ค่าเริ่มต้นของคุณภาพเงา texture และอื่นๆทั้งหลายเนี่ยจะตั้งอยู่ที่สูงระดับสูงนะครับ ไม่ใช่ระดับแบบ epic ระดับเทพเลยนะครับ ไม่ใช่ระดับสูงสุด และร้านค้าจะ refresh ทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ลดลงมาจาก สี่สิบแปด ชั่วโมง ทำให้เราเสียตังค์ง่ายขึ้นแค่นั้นเองนะครับ มันดีต่อคุณภาพชีวิตเราตรงไหน <laughs> โอเค ก็มีของให้เลือกสรรเยอะขึ้นก็ดีครับ โอเค ข้อถัดมา เอ่อ แก้บั๊กอะไรกันบ้างเอ่ย patch รอบนี้นะครับ อันแรกคือแก้ปัญหาเวลามีผู้เล่นบางคนไม่ได้รับของระหว่างทำภารกิจนะครับทำ challenge คือทำครบกฎเกณฑ์แล้วเนี่ย แต่ก็ไม่ได้รางวัลอยู่ดีต้องไปเล่นใหม่นะครับ โอ้เสียเวลาเป็นหลายชั่วโมงนะ แต่สุดท้ายไม่ได้เลยเลยเนาะ ข้อถัดมาคือมีผลเฉพาะผู้เล่นจาก PlayStation นะครับทำให้สามารถเข้าถึงชิปเมนูได้ อันนี้ไม่แน่ใจครับ ไม่มี PlayStation นะครับ ก็แต่ก็ยินดีด้วยครับสำหรับคนที่เล่น PlayStation นะครับ ก็เข้าได้แล้วนะ ถัดมาถัดมาถัดมาแก้ปัญหาเวลาผู้เล่นจับกลุ่มกันนะครับ เล่นแล้วมันเกิน สิบ คนจะทำให้ไปจอยห้องอื่นแทนนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นบั๊กแนวไหน อาจจะแบบเกิน สิบ คนแล้วเด้งออกหรือเปล่า ก็เลยอาจจะให้ไปเข้าร่วมกับกลุ่มกลุ่มอื่นแทนนะ ไม่ใช่กลุ่มที่ห้องมันเต็มแล้วนะครับ อันถัดมาแก้ไขปัญหาเเวลาชาร์จแล้วยิงสำหรับธนูนะครับ เหมือนจะมีติดขัดบ้างเล็กน้อยอันนี้น่าจะแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลืออีก สาม ข้อ ข้อนี้อ๋อ เหมือนกับประมาณว่าถ้าเราเซฟเกมแล้วเรากลับมาเล่นนะครับ rune ของ Warden เนี่ยมันจะรี cooldown หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะ ก็จะทำให้ปัญหานี้หายไปนะครับสองข้อสุดท้ายครับ ข้อรองสุดท้ายก็คือแก้ปัญหาเกี่ยวกับผลที่โชว์มันไม่โชว์ให้เราดูตอนหน้าจบ ตอนเล่นเกมจบนั่นเองนะครับ และข้อสุดท้ายสำหรับ patch นี้ครับทุกคน อนุญาตให้ผู้เล่นทำการจับคู่สำหรับเกมที่ผ่านวันที่สามไปแล้วนะครับ อืม โอเค คือวันที่เราจะไม่เห็นแบบเราไปจับคู่ปุ๊บเราจะไม่เห็นวันที่หนึ่งวันที่สองนะ จะเป็นวันที่สามเป็นต้นไปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรหรือว่าอยากจะส่งผล feedback จากการเล่นไปนะครับ สามารถเข้าไปที่ Discord ของเกมนี้ได้เลยนะ เขาเขาออนไลน์ active มากนะครับ สามารถไปติชมไปบอกนู่นนี่นั่น บอกว่าอยากให้ปรับตรงนู้นตรงนี้มีบั๊กเจอตรงนู้นตรงนี้screenshot เข้าไปส่งได้เลยนะครับ มีลิงก์ให้เรียบร้อยนะครับ และสำหรับ patch นี้ก็จบเรียบร้อยนะครับ สรุปก็คือแก้ไขปัญหาเนี่ยเยอะมากพอประมาณเลยนะครับ แล้วก็มีร้านค้าที่ดีนะที่ดีก็คือมีสินค้าให้เราเลือกซื้อเยอะขึ้น แต่ไม่ดีก็คือเราเสียตังค์เยอะขึ้นนั่นเองนะ อาจจะต้องเติมนะครับ จังหวะนี้ และสำหรับตัวเกมที่เปลี่ยนไปเนี่ย มันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเขาลด debuff พวกโอ้มอนต่างๆ นานาเลยทั้งบอสทั้งทั้ง monster ทั้งหลายนะครับ แต่ว่าเพิ่มอัตราการโจมตี เพิ่ม buff หลายอย่างเลยสำหรับพวกเรานะครับ โอ้โห ก็คือสรุปแล้วเนี่ยทำให้เกม patch นี้เล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จะทำให้เราเล่นสนุกกันด้วยเนาะ มันจะได้ไม่ยากเกินไปนะ enjoy ครับ จังหวะนี้ โอเค ก็สรุปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ patch นี้ patch ที่ patch หมาป่าที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเกมนี้นะครับ แล้วถ้าผมหาอะไรได้อีกเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับทุกคน บ๊ายบาย